เอาละครับผมสวัสดีด้วยทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนั่นเองนะครับไฮบิดนั่นเองนะ ก็วันนี้เราอยู่ในเกมของ Callofdutymobile นั่นเองนะครับสวัสดีจ้าวันนี้เจอกันนาน <laughs> ผมลงคลิปเมื่อล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อไม่เชิงว่าปีที่แล้วหรอก2ปีที่แล้วด้วยซ้ำเนี่ยจะ2ปีแล้วด้วยซ้ำนะ <laughs> มากลับมาทักทายทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาเล่นคอนั่นเอง ก็ เราจะพาไปตะลุยของโหมด Battle Royale นะครับ โดยมี challenge ที่ ห้ามใช้ปืน ไม่ดิ ห้ามใช้ปืนไรเฟิลใช้ปืนกระบอกเล็กไม่ก็มีดเท่านั้นนะครับโหก็คือวันนี้เรามาเล่น challenge กันในโหมด Battle Royale นะครับ ก็จะลองดูว่า ทำได้ไหม ก็ต้องลองดู เดี๋ยวเราจะไปเดี่ยวๆเลยนะครับ เน้นเอาตัวรอดครับ ไม่เน้นยิง ไม่เน้นฆ่า แต่เน้นเอาตัวรอดให้ถึงคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะเอาตัวรอดได้ไหม ก็ต้องดูอีกทีนะครับ นี่ <laughs> หวังว่ามันจะเนียนให้ผมนะ แบบ คานพงหญ้าอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะมาดูอาชีพกันนะครับ ว่าเราจะ เป็นอาชีพอะไรดี อ๋อ ล่องหน นี่ก็เหมาะเหมือนกัน นี่ก็เหมาะเหมือนกัน อ่ะ ผมใช้นี้ดีกว่า เวลาเราล่องหนใช่ปะ มันจะได้แบบ จุกได้ง่ายอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย <coughs> พร้อมแล้วเว้ย เตรียมเอาตัวรอดแล้ววันเนี้ย ไม่ต้องใช้หอยอะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะลงกันตรงไหน ตรงไหนมันคิดว่ามันจะปลอดภัยบ้างวะ ผมอยากลงแถวริมๆอะ ริมๆริมริมแบบริมมากอะ แต่ก็ ระแวงกลัวว่า ลงตรงนี้ได้ไหม คือกลัวว่าอย่างเดียวเลยครับ ว่ามันจะ ไกลวงเกินไป ซึ่งเราก็ไม่รู้มันว่าวงมันอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเราไม่รู้อีกไกลไหม แต่ผมลงไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ดูแผนที่เลย <laughs> โอเค เราบินไปแล้วนะครับ เงี้ยว บางทีก็ลงไวเกินอ่ะ มันต้องมีวิธีไงนะ เอาล่ะ เรามีของอะไรให้ฟ้ามั้งนะ ไม่ได้ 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 เป็นทางที่ดีนะครับ ก็คือการเททิ้งไปเลยนะครับ กดกระเป๋าแล้วก็ ทิ้งไปเลยนะครับ อุ้ย เสียดายมากเลยทุกคน มันมีสไนด์ด้วยประเด็น อยากเล่นนะ แต่ว่าเราทำ challenge กันอยู่เนาะ ทิ้งค่ะ เดี๋ยวดูสิข้างล่างมีอะไรให้ฟาร์มบ้าง มีเกาะโอเค อะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไม่ทันอ่ะผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะคอปอ่ะ โอเค เดี๋ยว อีนี่อะไรอ่ะ เอา เกาะ เอา ไม่ใช่ไม่อย่าหยิบอย่าหยิบแม่งก็หยิบเองเลยตลอดเลยโอ้โห มาตอนนี้เรามีอะไรครับ อ๋อมีมีดโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือเกาะแล้วก็ยา เนาะอุ้ยวงไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่หว่าอุ้ยลืมดูทุกคนเดี๋ยวเมื่อกี้หยิบอะไรไปวะ เดี๋ยวค่อยมาคัดออกทีหลังนะครับ ปืนทิ้งโอเค ขอดูวงก่อนนะครับเหี้ยตายแล้วกูจะรอดถึงต้นท้ายเกมไหมเนี่ยถามจริง มาดิครับ เอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยถามจริง จะรอดไหมครับเนี่ยอยากรู้แค่นั้น เฮ้ยมันหมดตอนไหนครับอ๋อ เราหนีอย่างเดียวครับไม่สู้กูไม่สู้เราเน้นรอดอย่างเดียวครับเอาให้นานที่สุด อุ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ ข้างหน้ามีอะไรข้างหน้ามีคนไงข้างหน้ามีคนไง <laughs> แม่ว่าจะไปเอาไอ้นั่นทุกคนอัพเวลอะอะไรนะ แต่มันมีคนเหรอครับเมื่อกี้ ข้างหน้ามีอะไรข้างหน้ามีคนทุกคน ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้อ่ะ อย่าหยิบโหแม่งก็หยิบจังเลยเนาะ ไปไหนแล้ว อ้าวถามจริง เมื่อกี้มันวิ่งไปไหนวะทุกคนแสดงว่าบอทอีกแน่เลย เอาเถอะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เปิดสิโหโอ้ตายแล้วตายแล้วใครเขามาวิ่งใกล้ๆวะ มาดิอยากใช้มีดพอดีเลยแต่เกมจะไม่จบใช่ปะขอแค่นี้ เย้ ทุกคนผมใช้มีดฆ่าได้1คนแล้วโว้ย เฮีย สนุกมากเลยมั้งนี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าในกระเป๋าคนนี้ มีอะไรบ้าง ระเบิดขอเก็บครับ แล้วมองบนฟ้าอย่างนี้ไม่กลัวคนมาหรือไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะผมขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึงขอเคลียร์กระเป๋าก่อน มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยลูกกระสุนเนี่ยโอ้ เอาออกไปให้หมดเลย อันนี้คืออะไร อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเพิ่มเกาะดีกว่า เฮ้ยวงมาแล้ว ตายละวิ่งยาวๆแล้วครับทุกคน ไม่ดูวงเลย อะไรคน อะไรวะคืออะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นคือแบบไม่ได้หนังตรงนี้นะไปช่วยทำแล้วฮะเกิดอะไรบ้างวิ่งตามตลอดวิ่งยัง ต่อไป วิ่งเข้าวงต่อยาวๆเลยทุกคนไม่อยากมานั่งวิ่งอย่างนี้แหละ โอ้โหหนทางอีกยาวไกลครับทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยแป๊บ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 นึงนะ ขอเอาตดเหม็นได้ไหม มันคงจะไม่จบไวใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ ขี่รถหนีแล้วค่ะไปแล้ว ลาก่อย ไม่เน้นสู้เน้นเอาตัวเฮ้ย โอ้มองไม่เห็น sorry ครับ ตอนนี้ไปเมืองหิมะแล้วนะครับทุกคน หาที่ปลอดภัยหลบดีกว่าข้างหน้าได้ไหมเอ่ย โหตายละ ทุกคนเห็นอะไรเนาะเห็นอะไรไหมอะ ไหวไหมเนี่ย <coughs> โอ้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  สองคนครับตำแหน่งนี้3คนครับคนนี้น่าจะขับรถชนได้นะ
Nope.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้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 อุ้ยอย่าชนว้าย แม่งเอ้ยเดี๋ยวขอถอยแล้วก่อนนะครับ วงต่อไปวงนี้เหรอทำไมมันขึ้นสีแดงอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่รู้ด้วย โอ้ย
What? What the fuck?
ตายแล้วรถระเบิดตายแล้วรถระเบิดตายแล้วตายแล้วหาลนที่ให้ตัวเองนี่ มาดิ อี มีดครั้งที่สองครับ อยู่ไหน ไม่กลัวแล้วไม่กลัวตายแล้วตอนเนี้ย เหยียบร้อย ใกล้ตายแล้วค่อยใส่ไอ้นั่น เจอแล้วเจอตัวแล้ว2คนทวนครับผม แนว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  แต่แนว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 แต่แนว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 แต่แนวแนวแต่แนวแต่แนวแต่แนว เพลง เล่นหอยเลยวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมกำลังจะมาเราขอเอารถก่อนแต่รถผมจะพังแล้วจะขับได้ไหมเนี่ยไม่เอาไม่ไว้ใจอ่ะ ไปดีกว่า เนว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  โอ้ ทำไมมันหนาวจังเลยอ่ะ <laughs> จะ มีมากกว่านี้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะครับ จะบอกว่าคนที่แคสเกมอยู่ตรงนี้ขาเหน็บชาแดกแล้วครับทุกคน <laughs> เป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีเสียง เจอละเจอละ อุ๊ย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  เหลือกี่คนอ่ะเหลือ12คน โอเค เขาจบดูสิเอ ใครจะชนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้มีมวยโอ้โหตอนนี้ฝ่ายแดงก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับ มีโดนกูฟัน ตีไง แป๊บนึงกำลังสะใจอะไรวะเนี่ยงงมาก โคตรจ้าบเลยทุกคนแป๊บนึงนะ มันมาอีกคนนึงแล้ว วิชาหายตัว เล่นอะไรครับนี่ วิชาหายตัว ตดเหม็นมีอีกไหมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่จะใช้ปืน เหยียบย้อย มาเลยนี่ค่าเก็บเรียบเงียบๆทุกคนหุ้ยเฮียทุกคนไม่ขอโทษขออภัยกับความหยาบคายด้วยนะครับ หนีละตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน ยาก็ไม่มีนะจริงๆอ่ะหาไม่เจอเลยสักที เดี๋ยวนะขอเปิดประตูหายาแป๊บนึง โอ้ยทุกคนขาเหน็บชาไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเบียบ มียาให้ผมมั้งไหมเนี่ยผมไม่มียาเลยนะมีแต่เกาะอย่างเดียวเลย โอ้ย ขอนั่งพักตัวพักใจอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ กี่คน5คนเท่านั้น โอเค วงอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้เน็บชากินตลอดทางเลย ทั้งลุ้นนี่ว่าจะรอดไหมเนี่ย ทั้งลุ้นทั้งอะไร เหน็บก็กิน ตกใจขึ้นมาขยับตัวนี่ร้องจากเลยอ่ะแป๊บนึงนะทุกคน อุ๊ย ไอ อย่า เย็บ จะตายอยู่แล้วเจ็บก็กิน โอ้ยทำใจอ่ะ มาดิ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 วิ่งหนี8 คิวแล้วโว้ย <laughs> ที่หนึ่งครับ อย่างเงี้ยเอาละครับก็สรุปว่าการใช้มีดอย่างเดียวนี่แม่งคุ้มจริงๆเลย ได้ที่หนึ่งนะครับก็ ไหนมาดูการเดินทางของเรานะคะว่า เราเดินถึงไหน กระโดดร่มครับกระโดดวิ่งสังหาร เอาเลยครับสรุปว่าภารกิจวันนี้สำเร็จนั่นเองนะครับก็คือการเอาตัวรอดโดยที่ไม่ใช้ปืนนะครับก็คือ ทั้ง ทั้งหนี ทั้งห้าวเยอะแยะไปหมดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาในรอบปีหนึ่งนะครับ2 ปีด้วยซ้ำก็ ทำอากาศไปว่า ภารกิจนี้เราสำเร็จไปนะครับก็คือได้ที่1ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับมันคงให้ความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปไหนก็ไม่รู้ปีไหนก็ไม่รู้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย